ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงถ้าหากเราไม่สำรวมระวังจิตใจเรา ปล่อยให้จิตใจเราไหลไปกับเรื่องรัก เรื่องชอบ แล้วก็เรื่องชัง เรื่องไม่ชอบ ถ้าหากเราไม่สำรวมจิตใจของเราอย่างเงี้ย ให้มันผ่านอายตนะภายนอก อายตนะภายใน แล้วเราไม่มีสติกำหนดคอยรู้ทันอารมณ์ต่างๆอย่างเงี้ย กิเลสตัณหาเนี่ยมันจะจูงให้เราไปในตามใจของเขา เราจะเหมือนเปรียบเสมือนบ่วงที่เขาเอามาผูกมัดไว้อย่างเงี้ย เขาจะดึงไปให้เราชอบ เราก็ยินดีไปชอบ เขาจะยิน เขาจะดึงไปให้ไม่ชอบ เราก็ไปไม่ชอบกับเขา ถ้าหากเราไม่สำรวมระวังจิตใจของเราอย่างเงี้ย ไม่มีสติคอยยับยั้งชั่งใจของเราอยู่ทุกๆขณะอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกิเลสตัณหามารเขาสามารถเอามาดลใจเราได้หมด แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่มีสติยับยั้งชั่งใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้สำรวมระวังจิตใจของตัวเองอยู่ในทุกๆขณะ ทุกๆขณะ เราจะดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู จะฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เราไม่ดูในสิ่งที่ควรไม่ดู เราไม่ฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟัง แล้วเรามีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ทุกเรื่องราวที่เราทำอย่างเงี้ย ให้เรามีสติกำหนดรู้อยู่ทุกๆขณะ ทุกๆขณะ ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ให้เราเฝ้าสำรวมระวังอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย กิเลสตัณหาเนี่ยเขาจะไม่สามารถมาแทรกเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราไปกับสิ่งที่เขาเอามายั่วยุ เป็นโกรธ แล้วก็เป็นชอบ เป็นชังอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเราปล่อยให้ใจเราไหลไปกับอารมณ์นั้น โดยที่ไม่มีสติคอยยับยั้งชั่งใจอย่างเงี้ย เรานี่ก็จะต้องถูกเขาเนี้ยผูกมัด แล้วก็ดึงไปตามใจของเขา หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ ผู้คนหนึ่งคนเนี่ยได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏมา ถูกกิเลสตัณหาอวิชชาเนี่ย เขาดึงเขาผูกมัดไว้เนี่ย น้ำตาที่เราเสียพ่อ เสียแม่ เสียคนที่รัก เสียบุตร เสียบุตร เสียภรรยา เสียญาติพี่น้องเนี่ย น้ำตาเรามากกว่าน้ำมหาสมุทร น้ำมหาสมุทรนี้แห้งไปเสียก่อน น้ำตาเรายังไม่หมดเลย สังสารวัฏนี้มันยาวนานขนาดนั้น พระพุทธเจ้านี้ได้สร้างสะสมบารมีสามสิบทัศแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์กว่าจะเต็มเนี่ย ได้อดทนเสียสละอดทนอดกลั้นมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ทั้งสุขทั้งทุกข์นี้จะเสมอกัน ทั้งสรรเสริญและนินทานี้จะเสมอกัน พระพุทธองค์ได้สร้างสะสมบารมีสามสิบทัศอย่างยิ่งยวด กว่าจะได้มาตรัสรู้ได้น้อมคำสอน ที่ในมรรคมีองค์แปดนี้ มาได้บอกกับพุทธบริษัทจะเป็นมนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี มารก็ดี พรหมก็ดี ด้วยความเสียสละ ด้วยความอนุเคราะห์ มนุษย์และมนุษย์และพรหมเทวดามารนี้จะข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ นับเป็นจำนวนตัวเลขไม่ได้ แม้ขนาดนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสว่า ผู้ที่ข้ามฝั่งได้เนี่ยมีน้อยยิ่งนัก ผู้ที่ข้ามฝั่งไม่ได้นี่มีมาก ที่ติดหลงอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ หนึ่งโลกธาตุ ร้อยโลกธาตุ พันโลกธาตุ หมื่นโลกธาตุ แสนโลกธาตุ แล้วก็ มากมาย มหามากมายเหลือเกิน จะนับเป็นจำนวน จะนับเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ ที่หมู่สัตว์ได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ให้เรายังความไม่ประมาทกันให้ถึงพร้อม ให้มีสติระลึกรู้อยู่ ในทุกเรื่องที่เราทำอยู่อย่างนี้ น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติอย่างซื่อๆ ตรงไปตรงมา ให้งดเว้นบาปกรรมทั้งปวง ให้ทำความดีนี้ให้ถึงพร้อม ทำจิตใจนี้ให้ผ่องใส ความอดทนอดกลั้นนั้นจะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากเราไม่ประมาท มีสติกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างเนี้ย แล้วน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตนเนี่ย เราจะสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ในชาติปัจจุบันนี้ ถ้าหากเราไม่ประมาท วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานี้ยังอยู่สมบูรณ์ ยังมีพระอริยสาวก ที่ไม่ประมาทน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตน เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ ยังน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางถึงที่สุด คำตรัสของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มรรคผลนิพพานมันถึงจะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากองค์ประกอบไม่เพียบพร้อม มรรคผลนิพพานมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ มันจะรู้แต่สัญญา มันไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้ มันไม่สามารถละอวิชชาได้ มันไม่สามารถละความหลงได้ เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติเรามันไม่ถูก แต่ถ้าข้อวัดปฏิบัติที่เราถูกอย่างเงี้ย เรากำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันทุกๆขณะ สำรวมระวังศีลเราทุกๆสิกขาบท พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตนอยู่ในแต่ละว่าง แต่ แต่ในระหว่างวันอย่างนี้ ต่อต่อไปอย่างเงี้ย เมื่อเวลาที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก สลับกับเก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะ ซ่อมแซมอันไหนที่มันสึกหรอผุพัง มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันทุกๆขณะ ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เมื่อต่อต่อไปอย่างเงี้ย เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก มันจะไม่ไปรับข้าศึกอะไรเข้ามา มันจะเฝ้าสำรวมดูใจของตัวเองอยู่ในแต่ละวัน แต่ละวันอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎก แล้วก็น้อมมาใส่ตน ให้เราสำรวมระวังพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวัน ทุกๆวัน ดูว่าใจที่มันไปชอบในสิ่งที่มันอาศัยกันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป สิ่งที่มันไม่ชอบ ถ้าเรามีสติกำหนดดูรู้มัน สิ่งที่มันไม่ชอบมันก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิดขึ้น มันเกิดแล้วมันก็ดับ มันเกิดแล้วมันก็ดับ เมื่อต่อต่อไปเมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญานี่มันเพียบพร้อมอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ เมื่อกำลังศีลมันสมบูรณ์กรรมบทสิบสมบูรณ์ สติตั้งมั่น สัมมาสมาธิก็เกิดปัญญาที่มันไม่มีนิวรณ์มันปราศจากพวกอกุศลเนี่ยจิตดวงเนี้ยมันจะผ่องใสมันจะรับน้ำย้อมได้ มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่ามันจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดี ปราณีตก็ดีเราเข้ามารู้เห็นมันตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเบื่อหน่ายนิติญาณมันจะเกิดขึ้น มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้แบบ มีความไม่เที่ยงมีความแตกสลายมันจะเบื่อหน่ายในร่างกายนี้มันจะเบื่อหน่ายในสังสารวัฏนี้มันจะเบื่อหน่ายในจิตที่มันปรุงแต่งนี้ มันจะเข้ามาอยู่ในฐานกายแล้วมันก็จะมาอยู่กับปัจจุบันมันจะเข้ามาดูเห็นสภาวะที่มันเกิดเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วมันก็ดับ มันบังคับบัญชาอะไรไม่ได้เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ยผลมันจะถูกมันจะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุด มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้วมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงมันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลมมันเห็นเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงมันเบามันสบาย เราจะเห็นว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงมันจะอิสระมันจะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นด้วยวิชาด้วยความรู้ที่เรามาเดินตามเราสร้างเหตุถูกเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาให้เราน้อมมาใส่ตนวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ